เรื่องต่อไปนี้นะ ผมจะขึ้นเรื่องการเขียนกราฟโดยใช้ อนุพันธ์อันดับหนึ่งและอนุพันธ์อันดับสองคือ f prime x กับ f double prime x ก็คือดิฟสองข้างนั่นแหละ โอเค เรามาพูดถึงก่อนว่าจากที่เราเรียนไปทั้งหมดอะค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์สมบูรณ์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ผมจะบอกกันว่าเราจะเขียนกราฟยังไง ลักษณะกราฟนะ เช่น เอ่อ f(x) เท่าไหร่เนี่ยปึ๊บเท่ากับสมมติผมยกตัวอย่าง x กำลังสามบวก หก x กำลังสองบวก สิบเอ็ด x บวกหก นี่ยกตัวอย่าง หรือ f(x) เท่ากับอะไร x กำลังสี่บวก สอง x กำลังสามลบหนึ่งอะไรเงี้ย หรือจะเป็นแบบ แล้วแต่สมการอะ x กำลังห้าส่วนสาม บวกด้วย ห้า x กำลังสองส่วนสาม กราฟที่คุณเห็นพวกนี้ไม่มีเส้นกำกับ ไม่มีเส้นกำกับแนวนอน หรือแนวตั้งอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีเลยแนวนอนแนวตั้งไม่มีส่วนกราฟที่มีเส้นกำกับตัวนี้ ความต่างของมันเช่น f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งส่วน x กำลังสามอันเนี้ย มีเส้นกำกับแนวนอนแนวตั้งว่าไป ซึ่งการเขียนกราฟแบบนี้จะมีความแตกต่างจากการเขียนกราฟด้วยลิมิตด้วยนะว่าเส้นกำกับมันอ่ะโดยปกติแล้วถ้าคุณเขียนกราฟด้วยลิมิต กราฟจะไม่ตัดเส้นกำกับแต่ถ้าเขียนด้วยอนุพันธ์มันอาจจะตัดเส้นกำกับก็ได้นะเช่นสมมติ นี่เป็นเส้นกำกับคุณนะและกราฟแม่งเสือกไปอย่างงี้มันลู่เข้าแต่มันลู่อย่างเงี้ย มันจะเฉียดเส้นกำกับไปอย่างเงี้ยมันอาจจะตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงแล้วแต่เพราะเรากำลังใช้อนุพันธ์ในการเขียนไม่ได้ใช้ลิมิต ให้คุณรู้ไว้ด้วยนี่คือความต่างอีกแบบหนึ่ง โอเค และทีนี้ถามว่าขั้นตอนในการเขียนกราฟเนี่ยมีอะไรบ้าง ขั้นตอนการเขียนกราฟ หาแม่งทุกอย่างความจริงอะนะ อันดับที่หนึ่งเลย หา f prime x f double prime x โอเคเนาะ อันดับสอง หา f เพิ่มหรือลด คือหาช่วงฟังก์ชันเพิ่มหรือลดเนี่ย แล้วก็เอ่อค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์สมบูรณ์ เอาสัมพัทธ์ก่อนค่า สูงสุด หรือต่ำสุด สัมพัทธ์ นี่สองประเด็นจริงๆมันก็มาด้วยกันอยู่แล้วมาจาก f prime x อันดับสาม อันนี้จะมาจาก f double prime x หาจุดเปลี่ยนเว้าหรือจุดเปลี่ยนโค้งอ่ะผมเขียนเปลี่ยนโค้งแล้วกัน จุดเปลี่ยนโค้ง ก็คือเดี๋ยวนะก่อนหาจุดผมหาช่วงมาก่อนก็ได้อะ หาช่วง โค้งคว่ำโค้งหงาย และอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไร ก็แล้วก็ จุดเปลี่ยนโค้ง ปึ๊บ พอคุณหามาเสร็จอันดับสี่ เขียนรวมเนี่ยไอตัวเนี้ย เขียน เครื่องหมาย บวกลบ ของ f prime x f double prime x เนี่ย ในเส้นจำนวนเดียวกัน นี่ เส้นจำนวนเดียวกันและหาและค่าต่างๆและหาค่าต่างๆ จบ อันดับสุดท้ายห้าวาดกราฟจากข้อมูลที่มี แค่นี้จบ ทบทวนก็คืออันดับแรกถ้าคิดได้ง่ายอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยหาปกติอยู่แล้ว ส่วนไอ้ข้อสองเนี่ยคุณหาช่วงเพิ่มลดกับค่าสูงสุดต่ำสุดคุณก็หามาแล้ว อันดับสามคุณหาช่วงโค้งคว่ำโค้งหงายกับจุดเปลี่ยนโค้งคุณก็หามาแล้วอันดับสี่แค่จับไอ้เนี่ยไอ้สองกับสามเนี่ย เขียนรวมกัน ในเส้นจำนวนเดียวกันอันดับห้าจากข้อมูลในข้อสี่เนี่ยคุณจะเอามาวาดกราฟ จบแล้ว เดี๋ยวดูโจทย์ ตัวอย่างที่หนึ่งจงวาดกราฟ f(x) นะเท่ากับ x ยกกำลังสามลบ สาม x บวกสอง เปิดตัวอย่างมาเนี้ยง่ายๆเนี่ยเลขแค่นี้โหวาดกราฟนี่ผมบอกไปแล้วห้าขั้นตอน ผมจะทำไล่ให้เลยจากขั้นตอนของผมนะขั้นตอนที่หนึ่งคุณทำไง คุณต้อง diff diff ก่อนอันดับหนึ่งกับอันดับสอง f prime เท่าไหร่ diff ปกติ หก x กำลังสองลบ diff อะไร เออหกไม่ได้ขอโทษมองได้ไงวะเนี่ย สาม x กำลังสอง ลบอะไรลบสามแค่นี้ อันดับสอง f double prime x เท่าไหร่ เอาอันดับหนึ่งมา diff ได้แค่ หก x เนี่ยเสร็จแล้วอันดับหนึ่งง่ายไวเลย แต่ไอ้ช่วงสองกับสามเนี่ยจะเยอะหน่อยสองผมก็จะบอกว่าอะไรหาค่าวิกฤต หรือแล้วก็หาช่วงเพิ่มลดอะไรทั้งหลายแหล่นะ คือ f prime x เท่ากับผมขอดึงสามออกมานิดนึง สามของ x กำลังสองลบหนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์ ผมก็แยกตัวประกอบดิเป็นสามของอะไร x ลบหนึ่งคูณ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ผมได้ค่า x มาแล้วนะเพราะฉะนั้นไอ้สามเอาไปหารตัด ไม่มีอะไร x เท่ากับเท่าไหร่ ลบหนึ่งกับหนึ่ง นี่มาลบหนึ่งอันนี้หนึ่งโอเค จากนั้นคุณก็เอามาเขียนเป็นเส้นจำนวนลบหนึ่งอันนี้หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น f prime x ผมก็จะเอาไอชุดนี้แล้วกันนะอย่าไปย้ายอย่าไปอะไร สามของ x ลบหนึ่งกับ x บวกหนึ่งโอเค อ่ะมาดูพิจารณาเรื่องเครื่องหมายกันถ้ามากกว่าหนึ่งเกิดอะไรขึ้น เอาเลขสองไปใส่ อันนี้ก็บวกอันนี้ก็บวกแน่นอนบวกคูณบวกโอเค ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งผมเอาเลขศูนย์ไปใส่ ศูนย์ลบหนึ่งติดลบแน่นอนศูนย์บวกหนึ่งเป็นบวก เอาลบคูณบวก ได้ลบ เอาโคตรติดลบไปใส่เอาลบสองก็ได้อันนี้ก็ลบอันนี้ก็ลบลบลบเป็น บวก คุณได้ฟังก์ชันช่วงของเพิ่มลดแล้ว แต่ก็ดูค่าสูงสุดต่ำสุดด้วย อ่ะ อันนี้อะไรบวกเนาะ ขึ้นตึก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 มาแล้วกลายเป็นฟังก์ชันลด อันนี้ลดแล้วกลายเป็นฟังก์ชันเพิ่ม คุณได้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์อันนี้ต่ำสุดสัมพัทธ์เกิดที่นี่ สรุปก่อน f เพิ่มช่วงไหน ลบ infinity ถึงลบหนึ่ง union หนึ่งถึง infinity อ่า f ลดช่วงไหน ลบหนึ่งถึงหนึ่ง แค่นี้ ต่อไป ค่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่าไหร่อ่ะ สูงสุด สัมพัทธ์ คืออะไร f ของลบหนึ่ง คุณเอาลบหนึ่งใส่เข้ามาในสมการเริ่มต้นผมไปแอบใส่นะเนี่ยลบหนึ่งบวกสามใช่ไหม สี่อ่าผมใส่ไปแล้วนะ ไปเอาไปใส่เองนะสมการเริ่มต้นนะไม่ใช่สมการดิฟ ต่อไป ค่า ต่ำสุดสัมพัทธ์ เห็นเห็นอยู่แล้วคือ f อะไร f หนึ่ง คุณเอาหนึ่งไปใส่นะหนึ่งลบสามบวกสอง ศูนย์ จบแล้วเนี่ย part ที่สอง ฟังก์ชันเพิ่มลดค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์โอเคได้มาแล้ว part ที่สามคุณกำลังจะหาจุดเปลี่ยนโค้งเนาะ อ่ะปรมาจารย์คุณจะเรียกอะไรก็ไปเขียนเอาตามนั้นเปลี่ยนเว้าเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ บอกอ่าหาจุดเปลี่ยนโค้ง พิจารณาจากอันดับสองเท่ากับศูนย์ ก็คือ f double prime x เท่ากับเท่าไหร่ หก x เท่ากับศูนย์ ผมสรุปเลยแล้วกัน x เท่ากับศูนย์เนี่ยแค่เอาหกไปหาร จากนั้นคุณก็ต้องเขียนเส้นจำนวนอีก โดยมีเลขศูนย์เป็นตัวแบ่ง อันนี้ก็เป็น f double prime x เท่ากับ หก x ชัดเจนในเรื่องเครื่องหมาย ถ้ามากกว่าศูนย์ก็เป็นบวก น้อยกว่าศูนย์ก็เป็นลบ เอาไปใส่ในเนี้ย เสร็จละ ผมก็สรุป f โค้งคว่ำก็คือเป็นลบเนาะ double prime เนี่ย ก็คือลบ infinity ถึงไหน ถึงช่วงเปิดศูนย์ ใช้พื้นที่ให้คุ้มหน่อยอ่ะผมบอก f โค้งหงายศูนย์ถึง infinity โอเค ปิดละ ตัวอีกตัวหนึ่งคือจุดเปลี่ยนโค้งจากคว่ำมาเป็นหงายเนี่ยหน้าตามันจะประมาณเนี้ย เนี่ยจากคว่ำมาเป็นหงายนะ จุดเปลี่ยนโค้ง คืออะไร คุณก็ศูนย์กับ f ศูนย์เอาศูนย์ไปใส่ในสมการเริ่มต้นนั่นแหละ ง่ายนะเอาไปใส่ดูบ้ามได้อะไร นั่นคือศูนย์ สองนั่นเอง โอเค จบไปแล้ว part ที่สาม ต่อไป part ที่สี่ part ที่สี่ของคุณก็คือคุณต้องอะไรอ่ะ รวมสอง part นี้ปั๊บปั๊บเอากราฟรวมมา มีเลขอะไรใส่เข้าไป มีลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง โอเค ข้างบนนะผมใส่ f prime x ข้างล่างผมใส่ f double prime x โอเคเนาะแล้วก็เอาเครื่องหมายมาใส่ดิจาก part สองเนี่ย ถ้าน้อยกว่าลบหนึ่งลงไปเป็นบวกใส่ไป ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งเป็นลบใส่นี่สองอัน มากกว่าหนึ่งเป็นบวก โอเค ทีนี้ไอ้ double prime มันมีแค่นี้แบ่งที่ศูนย์ต่ำกว่าศูนย์เป็นลบผมใส่เลยตึ๊บตึ๊บ มากกว่าศูนย์เป็นบวกใส่นี่บวกบวก และไงต่อ ตามหลักแล้วถามว่าใส่มาเพื่ออะไร f prime x ตัวนี้ บวกความหมายคือฟังก์ชันเพิ่มอันนี้ลด อันนี้ลดคุณจะไปเขียนภาษาไทยก็ได้นะเพิ่มลดอะไรเนี่ยอันนี้เพิ่ม ความหมายไอ้ตัวล่างก็คืออะไรอันนี้อันนี้คว่ำคอควายเนี่ยเนี่ยคว่ำอันนี้หงายหงาย โดยมีจุดแบ่งที่ต่างๆผมก็สรุปมาเลยว่า f ลบหนึ่งได้อะไรได้สี่เขียนมา f ศูนย์ได้อะไรได้สอง f หนึ่งได้อะไรได้ศูนย์ part ที่สี่คุณจบแล้วเดี๋ยวผมลบกระดานฝั่งนู้น part ที่ห้าคือการวาดกราฟ ผมจะวาดให้ดูเดี๋ยวขอลบกระดานก่อน ทีนี้ผมลบกระดานไปแล้วแล้วก็ผมเอาข้อมูลใน ชุดที่สี่ของผมมามาเขียนไว้ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนในเครื่องหมายบวกอะสำหรับ f prime อะจะเป็นเพิ่มเครื่องหมายลบจะเป็นฟังก์ชันลด ส่วน f double prime เครื่องหมายบวกผมบอกว่าจะเป็นหงายนะเครื่องหมายลดเออเครื่องหมายลบจะเป็นคว่ำแล้วก็เอาค่าต่างๆที่เรามีในตอนแรกอะมาใส่ไว้นี่คือข้อมูลของชุดที่สี่ จากนั้นแล้วคุณจะวาดกราฟยังไงเนี่ยแหละสำคัญ ผมก็ วาดแกน x แกน y มาก่อนเอาคร่าวๆให้เห็นกันจัดๆอ่ะ F เอาจุดพวกนี้ใส่เข้าไปก่อนที่ตำแหน่ง x เป็นลบหนึ่ง y จะเป็นสี่ปั๊บลบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าผมขอใส่จุดไปก่อนนะนี่นะจุดจุดแรกจุดแรกเป็นอย่างนี้ นี่คือ x เป็นลบหนึ่งโอเค โอเคแล้ว f เป็นศูนย์ y เป็นอะไร y เป็นสองนี่จุดนี้นี่เป็นศูนย์นะ จุดนี้ผมใช้ กับ f เป็นหนึ่ง y เป็นอะไร y เป็นศูนย์ตำแหน่งนี้เลยนี่แบ่งกันแค่นี้ มันไม่ใช่เส้นตรงนะคุณต้องดูพิจารณา ถ้าน้อยกว่าลบหนึ่งลงไปหน้าตากราฟคุณเป็นไงเป็นฟังก์ชันเพิ่มกราฟคว่ำจะงงไหมเนี่ย ฟังก์ชันเพิ่มกราฟคว่ำหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่คือฟังก์ชันเพิ่มกราฟคว่ำโอเคเนาะเนี่ยเพิ่มขึ้นคือมันถ้านับจากซ้ายไปขวาหน้าตามันจะขึ้นอย่างนี้ เพิ่มโอเค ระหว่างลบหนึ่งถึงศูนย์เป็นฟังก์ชันอะไรฟังก์ชันลดกราฟคว่ำ อ่ะเนี่ยผมพยายามจะเขียนมันคว่ำนะเนี่ยคุณก็เขียนคว่ำมาแล้วกัน นี่ประมาณนี้ แล้วทีนี้ยังไงต่อ พอเลยศูนย์มาถึงหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเป็นฟังก์ชันลดกราฟหงาย นี่เขียนเนาะ นี่คว่ำมานะต่อไปฟังก์ชันลดกราฟหงาย อ่าเนี่ยถ้าเขียนให้มันง่ายๆหน่อย และตัวสุดท้ายเป็นอะไรเป็นฟังก์ชันเพิ่มกราฟหงายถ้าเลยหนึ่งขึ้นไป ฟับเสร็จละ มันแค่เนี่ยคว่ำมาคว่ำคว่ำอยู่แล้วกลายเป็นหงายแล้วก็หงายต่อไป ถ้าเอ่อท่านอาจารย์ปรมาจารย์ของท่านก็คืออยากรู้เป๊ะๆคุณต้องไปหาแล้วเนี่ยว่าจุดตัดแกน x เป็นอะไรให้ y เป็นศูนย์ไปหาเอาแต่นี่คือกราฟคร่าวๆของข้อนี้ แค่นั้นแหละอันนี้คือเลขสี่อ่ะผมเขียนไปหน่อย สี่อันนี้เลขสองอะไรอย่างงี้ นี่คือกราฟของ อะไร y เท่ากับ x กำลังสามลบ สาม x บวกสอง จบแล้วหนึ่งข้อเนี่ยโอ้โหยาวเกิน